สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูเอิญจะมาสอนอะไรเกี่ยวกับหน่วยต้นไม้นะคะ เด็กๆ รอรับชมและรับติดตามได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเอิญจะมาสอนเกี่ยวกับต้นไม้ และผลของมันนะคะว่าเด็กๆจะรู้หรือเปล่าว่าต้นกับผล สัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูเอิญจะพาเด็กๆไปรู้จักทั้ง 5 ชนิดเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปดูชนิดแรกกันเลยค่ะ ค่ะ ชนิดแรกนะคะ คุณครูเอิญจะเอาต้นอะไรมา ใช่แล้วค่ะ เด็กๆรู้หรือเปล่าคะ ต้นอันนี้คือต้นอะไร ต้นมะม่วงนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยเห็นผลของมันหรือเปล่า ค่ะ เดี๋ยวคุณครูเอิญขึ้นรูปฝั่งนี้นะคะ ผลของมันมีทั้งสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะคะ เด็กๆ ต่อไปชนิดที่2นะคะคือมะละกอค่ะ บ้านเด็กๆคนไหนมีบ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ส่วนมากก็จะปลูกกันทุกบ้านเลยนะคะ ค่ะ ต้นมะละกอนะคะ เด็กๆเคยเห็นหรือเปล่า นี่ค่ะ คุณครูเอิญขึ้นให้เด็กๆดูแล้วนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นผลของมันนะคะเด็กๆ ต่อไปชนิดที่3นะคะคือสับปะรดค่ะ เด็กๆเคยเห็นหรือเปล่าต้นสับปะรดเป็นอย่างไร คุณครูเอิญยังไม่เคยเห็นเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวคุณครูเอิญจะขึ้นรูปให้เด็กๆดู ตรงนี้ ต้นของสับปะรดนะคะ จะมีใบที่ยาวแล้วก็แหลมนะคะ ถ้าเด็กๆไปโดนได้ก็อาจจะเจ็บได้แล้วก็อาจจะบาดมือได้นะคะ เพราะจะมีคล้ายๆหนามเลยค่ะเด็กๆ ฝั่งนี้ครูจะขึ้นเป็นผลของสับปะรดนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ4นะคะคือต้นมะพร้าวค่ะ บ้านเด็กๆคนไหนมีบ้างเอ่ย ต้นมะพร้าวนะคะ เป็นต้นไม้ที่สูงมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะเดี๋ยวคุณครูเอิญขึ้นต้นฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ผลของมันฝั่งนี้เลยค่ะเด็กๆ สุดท้ายนะคะเด็กๆคือต้นกล้วยค่ะ บ้านเด็กๆคนไหนมีบ้างเอ่ย ค่ะ บ้านคุณครูเอิญก็มีนะคะ ค่ะเดี๋ยวคุณครูเอิญขึ้นต้นไว้ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ผลฝั่งนี้ค่ะ กล้วยนะคะ คุณครูเอิญได้สอนไปแล้วว่ามีประโยชน์มากมายนะคะ ผลไม้ทุกชนิดก็มีประโยชน์มากมายนะคะ เด็กๆ ต้นกล้วยนะคะ เขาใช้ได้ทั้งลำต้น ใบ แล้วก็ผลของมันเลยนะคะ มีประโยชน์ต้องมากมายเลยค่ะเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเอิญก็ได้สอนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของผลและต้นของผลไม้ต่างๆนะคะ เด็กๆ ค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ต่อไปเด็กๆเราจะไปทำใบงานกันนะคะ เด็กๆ คุณครูเอิญได้สอนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของต้นไม้ไปแล้ว คุณครูหวังว่าเด็กๆจะทำใบงานได้นะคะ ไปทำใบงานกันเลยค่ะ เด็กๆ ไปกันเลย
เมื่อเด็กๆหยิบใบงานขึ้นมาแล้วนะคะ แบบเดิมเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อแล้วก็ชั้นของตัวเองนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาอ่านคำชี้แจงไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ สนทนาเกี่ยวกับภาพ โยงผลไม้ไปต้นไม้แล้วระบายสีภาพให้สวยงาม เด็กๆมาดูนะคะว่าฝั่งซ้ายมือนะคะจะเป็นผลไม้ และฝั่งขวามือนะคะเป็นต้นไม้ค่ะ เรามาดูภาพแรกกันเลยนะคะ ภาพแรกคือกล้วย 2. มะพร้าว 3. สับปะรด 4. มะละกอ 5. มะม่วง เด็กๆมาดูฝั่งขวามือนะคะ เป็นต้นของอะไร 1. ต้นของมะละกอนะคะเด็กๆ ต้นที่ 2 ต้นกล้วย ต้นที่ 3 นะคะคือต้นมะม่วงค่ะ ต้นที่ 4 นะคะคือต้นของสับปะรดค่ะ และต้นที่ 5 นะคะคือต้นมะพร้าวค่ะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆมาดูข้อแรกนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูเอิญจะทำตัวอย่างให้เด็กๆดูหนึ่งข้อ ครูขอเลือกเป็นต้นกล้วยนะคะ ค่ะ เด็กๆมาดูซิว่าต้นกล้วยอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ 1 หรือ 2 ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ข้อที่ 2 ฝั่งขวามือนะคะ แล้วให้เด็กๆโยงเส้นของกล้วยกับต้นกล้วยนะคะเด็กๆ ส่วนข้อที่เหลือนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆไปทำเอง คุณครูหวังว่าเด็กๆทุกคนจะทำได้นะคะ
ยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ทำใบงานเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของต้นไม้นะคะ มีทั้งหมด 5 ชนิด เด็กๆทำได้ไหมเอ่ย ค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเอิญก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันสัปดาห์หน้า เราจะมาเรียนหน่วยอะไร เด็กๆรอติดตามชมได้เลยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ คุณครูเอิญก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย